อ่านี่ครับ ถ้าเบรกมีอาการ ขยับข้างเดียวนะครับ วิธีแก้ก็คือ อ่าประแจเบอร์สิบครับ ไขออกนะครับ อ่าให้มันหลวมๆทีนี้ ใช้มือมือข้างครับ จัดเบรกให้มันอยู่ระหว่างกลางเนี่ยหมายถึง กินนี้ แล้วก็ข้างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ประแจเบอร์สิบครับล็อก เวลาล็อกต้องต้องจับเบรกด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ลองกำดูครับ อ่าอันนี้มันมันเริ่มขยับนิดนึงถ้ายังอยากให้มันขยับเพิ่มอีก ไขรวมเหมือนเดิมครับ อ่าแล้วก็บิดมาข้างนี้ ให้เยอะขึ้น แล้วก็ล็อกเหมือนเดิมครับ แล้วก็กำเบรกดู อ่า อันนี้คือได้แล้ว แล้วก็ย้ำ ให้ให้คิดว่าแน่นอ่า อ่าเรียบร้อย